อัลฮัมดุลิลลาห์ นะห์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มะยะฮดิฮิลลาห์ ฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมะยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะอดุ ฟะยาอัยยูฮันนาส อูซิกุมวะอียายบิตักวัลลอฮ์ วะตออะตีละอัลละกุมตุรฮะมูน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาในพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตักวาจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงเสบียงที่ดียิ่งในวันอาคิเราะห์คือการตักวาการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับเราได้ยินคำนี้ได้ยินประโยคนี้มาทุกๆสัปดาห์นะเวลาเรามาละหมาด จุมอะห์นะครับ คอเตบผู้ทำที่คอเตบก็จะได้กล่าว กับพี่น้องเพื่อเป็นการตอกย้ำเป็นการเตือนให้พี่น้องทั้งหลายนั้นมีตักวาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและเราก็จะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆด้วย นะครับที่เราได้มีชีวิตอยู่มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับอีกประมาณ4เดือนก็จะเข้าสู่รอมฎอนแล้วครับในปีถัดไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องขอดุอานะครับขอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีชีวิตอยู่จนถึงเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งเป็นเดือนแห่งการทำความดีเป็นเดือนที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเพิ่มพูนความดีงามให้กับพี่น้องแล้วก็เป็นเดือนแห่งการอภัยโทษ นะครับเราอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมานั้นนะ ทุกคนนั้นนะ มีข้อผิดพลาดนะ มีการกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่นะครับเรารู้อยู่แต่แก่ตัวเราดีนะครับว่าเราได้ทำอะไรมาบ้างนะครับแต่นั่น เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องทบทวน นะครับงั้นทุกๆครั้งที่เวลาเรามาเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเราจะต้องทบทวนตัวเราอยู่ตลอดนะครับว่าวันนี้เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีสิ่งใดบ้างที่เราได้ฝ่าฝืนต่อข้อห้ามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้หรือไม่ นะครับในการดำเนินชีวิตนั่นเองเพราะนั่นคือการที่เรานั้น ตรวจสอบเราอยู่ตลอดเวลานะครับก่อนที่เราจะถูกตรวจสอบในวันข้างหน้าในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานนี้มานะครับเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วก็เป็นข้อมูลที่เรานั้นจะต้องเข้าไปศึกษานะครับเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ นะศึกษาให้รู้แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัตินะครับนั่นคือดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กล่าวไว้อัลลอฮฺมาในซูเราะห์อัลอิสเราะห์นะครับบอกไว้นะครับว่า อินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดีลิลลตีฮิอักวัม วะยุบัชชิรุลมุอ์มินีนัลลซีนะยะอ์มะลูนัสศอลิฮาติอันนะละฮุมอัจรันกะบีรอ นะครับอันนี้เป็นหลักฐานนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่าแท้จริงอัลกุรอานเนี่ยนะครับนำไปสู่ทางที่เที่ยงตรงยิ่ง นะครับ อันนี้เราอ่านแล้วเราสามารถจะเข้าใจได้เลยนะอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺบอกว่าเป็น สิ่งที่นำไปสู่ทางที่เที่ยงตรงยิ่ง ทางตรงที่เราขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาขอพระองค์ได้โปรดนำทาง เราสู่ทางที่เที่ยงตรงด้วยเถอะอิฮดินัสซิรอฏอลมุสตะกีมเราขอในละหมาดทุกๆเวลานะครับ พระองค์ก็ประทานอัลกุรอานมาให้เราด้วยนะแล้วก็บอกว่ากุรอานเนี่ยนำไปสู่ทางที่เที่ยงตรงเพราะฉะนั้น เราจะหาความจริงได้หาทางที่เที่ยงตรงได้ก็คือหาจากอัลกุรอานนั่นเอง นะครับเพราะเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแล้วก็ค้ำประกันเอาไว้นะครับแล้วก็บอกว่านะครับ วะยุบัชชิรุลมุมินีนัลลซีนยะอ์มะลูนะศอลิฮัต นะและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบคุณงามความดี นะครับ ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ แจ้งข่าวดีนะแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ประกอบคุณงามความดีจะเห็นว่าสองอันนี้จะคู่กันนะครับศรัทธาคืออีหม่านแล้วก็ประกอบคุณงามความดีความดีทั้งหลายด้วยนะครับไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะซอลิฮัต อีหม่านศรัทธาแล้วก็ประกอบคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การอ่านอัลกุรอานการบริจาคนะครับ การ เสียสละในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทุ่มเทในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่าง ที่เป็นการงานที่ดีแล้วก็ต้องเป็นการงานที่ มีแบบฉบับการปฏิบัติมาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ดีตามความคิดของเราหรือดีตาม ที่คนส่วนมากเขาว่าดี อันนี้สำคัญนะครับพี่น้องนะต้องดีตามแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ดีตามที่คนทั่วไปคนส่วนมากเขาบอกอันนี้ดีดีดีทำแล้วดีทำแล้วถึงไม่ใช่ นะครับเรื่องศาสนาเนี่ยจะต้องมีข้อมูลมีหลักฐานเอาความรู้สึกเอากระแสมาวัดไม่ได้เด็ดขาด นะครับอัลลอฮ์บอกว่าจงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาที่ประกอบความดีทั้งหลายนะครับบอกว่ายังไงอันนะละฮุมอัจรอนกะบีรอเนี่ยคือข่าวดีนะอัลลอฮ์บอกสำหรับพวกเขานั้นนะจะได้รับการตอบแทนอันยิ่งใหญ่ นะ ก็คือ ได้เข้าสู่สวรรค์อันบรมสุขที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมเอาไว้ให้นั่นเอง นะครับนี่เป็นข่าวดีที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีได้แจ้งเพียงแค่ เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลาย นะครับอย่างที่เรามาทำการละหมาดญะมาอะห์ทำการละหมาดจุมอะห์ในวันศุกร์ มามัสยิดมาละหมาดให้เป็นญะมาอะห์ในทุกๆเวลาอ่านอัลกุรอานถือศีลอดจ่ายซะกาตจ่ายซอดะกอฮ์ นะครับทำทานต่างๆเลี้ยงอาหารคนยากจนช่วยเหลือเด็กกำพร้าหญิงม่ายคนอนาถาต่างๆอันเนี้ยที่เป็นความดีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ด้วยนะเราศรัทธาแล้วก็ประกอบคุณงามความดีไม่ใช่ศรัทธาเฉยๆนะพี่น้อง ศรัทธาแต่ปาก หลายคนนะครับทุกวันนี้จะมีสภาพแบบนี้แหละครับ มุสลิมนะมีศรัทธานะแต่ศรัทธาแต่คำพูดแต่ปากอย่างเดียวศรัทธาแต่เพียงปลายลิ้นอย่างเดียวนะครับแต่ถึงเวลาละหมาดไม่รู้อยู่ตรงไหน นะครับ ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับบางคนไม่กล้าเปิดเผยตัวด้วยซ้ำว่าเรานั้นเป็นมุสลิม กลัวเขาอายเขา นะ จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องหันมามองดูที่ตัวเราแล้วเราจะต้องมีความภาคภูมิใจนะแล้วก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความมั่นใจนะครับในอิสลามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอานแล้วนะครับอัลลอฮฺบอกว่าจงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่ ศรัทธาแล้วก็ประกอบความดีทั้งหลายนะครับว่าสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการตอบแทนอันยิ่งใหญ่ ก็คือได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้เป็นข่าวดีนะสำหรับคนที่อีหม่านศรัทธานะแล้วคนที่ไม่ศรัทธาเขาจะทำยังไงคนที่เขาไม่เชื่อมีไหมก็มีนะครับ บางคนบอกว่าจะทำทำไมวันโลกข้างหน้าไม่น่าจะมีนะ ก็คิดไปต่างๆนานานะอันเกิดจากความอ่อนด้อยทางด้านการศึกษาก็อาจเป็นได้นะอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่าอันนัลลซีนะลายุมินูนะบิลอาคิเราะห์ อาตรนาละฮุมอาซาบันอาลีมา นะครับอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่าและแท้จริงบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาต่อโลกหน้า คือไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อว่าโลกหน้าจะมีจริงไม่เชื่อว่าโลกหน้าเนี่ยจะต้องไปรับการตอบแทนรับการสอบสวนนะครับ ทุกวันนี้ในดุนยาจึงใช้ชีวิตตามอารมณ์ไง ตามอารมณ์ตามกระแสตามความรู้สึก อยากจะได้อะไรก็เอาเลยไม่สนใจเลยว่าจะเป็นของฮารอมไหม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะห้ามไว้หรือไม่นะครับอยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะไม่ได้คำนึงว่าเป็นข้อห้ามหรือไม่ เพราะฉะนั้นถึงมีมุสลิมเป็นจำนวนมากนะครับ ที่ ฝ่าฝืนข้อห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปทำซีนาไปดื่มสุราไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ นะครับ แล้วก็รับประทานของฮารอม สิ่งที่เป็นของฮารอมคือไม่ได้เลือกเลยไม่ได้แยกแยะเลยคือทำตามความต้องการของตัวเอง นอกจากฝ่าฝืนก็ห้ามแล้วยังเมินเฉยละเลยกับข้อใช้อีกตรงไหนอะถึงเวลาละหมาดแล้วไม่ยอมละหมาด นะไม่ยอมทำการสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บริจาคซะกาตนะพยายามที่จะ หมกเม็ดนะพยายามที่จะเคลื่อนย้ายทรัพย์สิน นะเสร็จแล้วก็เอามาตีความว่ามันยังไม่ครบนิสอบมันไม่ครบรอบปีก็ไม่ต้องจ่ายซะกาต เนี่ยคิดว่าตัวเองฉลาดนะทำแบบนี้นะครับ แต่นั่นแหละครับ อัลลอฮ์บอกแล้วนะครับคนที่ไม่ยอมจ่ายซะกาตเนี่ย นะครับเก็บทรัพย์สินเอาไว้แล้วก็ไม่จ่ายซะกาตเนี่ย ในวันอาคิเราะห์เนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาทรัพย์สินเหล่านั้นไปเผาในนรกญะฮันนัมนะแล้วก็เอามานาบที่หน้าผาก นาบที่สีข้างของเขาแล้วก็นาบที่แผ่นหลังของเขา เพื่อให้เขาได้ลิ้มรสสิ่งที่เขาสะสมเอาไว้เนี่ยนะว่ามันจะมีรสชาติสักขนาดไหน เป็นการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้สำหรับคนที่เพิกเฉยละเลยข้อใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันนี้ถึงบอกว่า เรานั้นจำเป็นนะที่จะต้องใส่ใจสนใจนะครับบางทีเราไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่าการลงโทษในวันอาคิเราะห์นั้นจะมีจริงนะอัลลอฮ์ถึงบอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาต่อโลกหน้านั้นนะเราได้เตรียมไว้สำหรับพวกเขาแล้วซึ่งการลงโทษอันเจ็บแสบ นะครับคือลงโทษในนรกญะฮันนัมที่มันมีไฟลุกโชติช่วงนั่นแหละ นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่หลายๆคนก็รับรู้นะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ซึมลึกเข้าไป นะครับเลยทำให้ยังไม่มีอิทธิพลพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของเรานะให้หันกลับมาเป็นบ่าวที่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะบ่าวที่เป็นมุสลิมนะที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะถึงเวลาละหมาดเนี่ยเราจะต้องใช้มัสยิดเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับถ้าเราไม่ได้อยู่ นอกพื้นที่เราอยู่ในพื้นที่ก็เราไม่ได้ติดภารกิจอะไรมาละหมาดที่มัสยิดโดยเฉพาะเวลาซุบฮีเนี่ยนะครับเป็นเวลาที่ทุกคนเนี่ยหลายคนเนี่ยยึดติดอยู่กับที่นอนนะ หลายคนบางทีไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนมาแต่เด็กๆถึงเวลาปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะตื่นขึ้นทำการละหมาดหรือไม่สามารถที่จะมาละหมาดที่มัสยิดได้ มัสยิดหลายๆที่นะครับลงทุนสร้างไป5ล้าน10ล้าน20ล้านแต่มีคนละหมาดอยู่ไม่กี่คน อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าอัปยศอดสูมาก นะครับที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องปรับปรุงแก้ไขเราเริ่มที่ตัวเรานะครับเริ่มที่ตัวเราไม่ต้องไปเริ่มที่คนอื่น นะครับ อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่า วะกุลลิอินซานินอัลซัมนาฮูตออิเราะฮูฟีอุนุกิ นะอัลลอฮ์บอกและมนุษย์เนี่ยทุกคนเนี่ยเราได้ให้การงานของเขาเนี่ยแขวนติดไว้ที่คอของเขา มนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ บันทึกการงานของเขาเนี่ยแขวนติดอยู่กับคอเขานะแขวนติดเลยนะ วะนุคริยุลลอวะนุคริยุละฮูยอมัลกิยามะติกิตาบะยัลกอฮุมันชูรอนะ และในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะเอาบันทึกออกมาให้เขาพบมันในสภาพที่กลางแผ่ อัลลอฮ์ก็จะเอาบันทึกออกมาให้เขาได้พบมันในสภาพที่เป็นกลางแผ่ นะครับเขาจะเห็นบันทึกของเขาเลยว่าเขาไปทำในดุนยาสมัยที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาไปทำความดีที่ไหนไปทำความชั่วที่ไหนนะแต่ที่ลับเดือนที่แจ้งจะบันทึกเอาไว้อย่างละเอียดละออนะครับแล้วก็จะรู้ได้ดีด้วยอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าอิกเราะกิตาบะกะ เจ้าจงอ่านบันทึกของเจ้า นะให้อ่านเลย ลองดูซิบันทึกของเราเนี่ยทำอะไรเอาไว้บ้าง นะ จะเป็นความดีหรือจะเป็นความชั่ว จะบันทึกเอาไว้หมดอัลลอฮ์บอกอิกเราะกิตาบะกะ เจ้าจงอ่านบันทึกของเจ้า กะฟาบินัฟซิกะลิยะมะอะลัยกะฮะซีบานะครับเพียงพอแก่ตัวเจ้าแล้วในวันนี้เนี่ยที่จะเป็นผู้ชำระบัญชีของตัวเจ้าเอง นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าเพียงพอแล้วที่เราเนี่ยจะชำระบัญชีด้วยตัวเราเองว่าเราเนี่ยจะไปนรกหรือจะไปสวรรค์ เพราะอะไรเพราะบันทึกถูกกลางแผ่ ที่อัลลอฮ์ให้เราอ่านเองดูเองเลยนะครับแค่ตัวเรานี่เราก็ตัดสินตัวเราได้แล้วเราจะไปนรกไปสวรรค์นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราให้รับรู้เอาไว้นะว่าจะต้องเกิดขึ้นจริงเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็อย่าได้ประมาทนะครับในการดำเนินชีวิตเนี่ยอย่าได้ประมาท พี่น้องเราที่ร่วมละหมาดกับเราหลายคนในจากไปก่อนแล้วนะ จากเราไปก่อนแล้วไปสู่อาคิเราะห์นะไปสู่โลกอาลัมบารซะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาคิเราะห์ นะ ไปนอนอยู่ในกุหลุมกุโบรนะครับ ถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็จะรอรับความดีในวันแห่งการตอบแทนแต่ถ้าเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะต้องถูกลงโทษตั้งแต่ในหลุมกุโบรเลย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราก็จะต้องเตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเรารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราจะต้องปฏิบัตินะหน้าที่ของเราตามที่ถูกมอบหมาย พระองค์มอบหมายให้เรากับเราอะนะครับอัลลอฮฺบอกว่าวะมาคอลตุนยินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดุนนะอัลลอฮฺบอกเราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาด้วยเหตุอื่นใดเลยอิลลาลิยะบุดุนเว้นแต่ให้มนุษย์และยินเนี่ยทำการเคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นหน้าที่เราตัวนี้คือการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺชุกรต่ออัลลอฮฺตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามตัวเราซิว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำสักกี่ครั้งเราลองถามถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองเราจะรู้นะครับนะ อัลลอฮ์บทลงบัญญัติมาให้ละหมาดวันละ5เวลาเนี่ยบางคน5วันยังไม่ได้เลยสักเวลานึง นะครับบางคนก็ได้เฉพาะวันศุกร์ แล้วก็วันอีด ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมาย ไม่ใช่เป้าหมายที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมนุษย์มา เราจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องปฏิบัติแล้วต้องปฏิบัติให้ถูกด้วยให้ถูกตามไหนตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยตรงนี้นะครับพี่น้องตระหนักแล้วก็จดจำไว้เลยนะครับว่าถ้ารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปฏิบัติตาม ท่านรอซูล ปฏิบัติตามท่านนบีเพราะอัลลอฮ์ยืนยันไว้แล้วนะครับว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม จงประกาศเถิดมุฮัมมัดถ้าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยรักอัลลอฮ์ นะ ถ้ารักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามฉันก็คือให้ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วอัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่านแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆให้กับพวกท่านด้วย นี่เป็นหลักฐานในอัลกุรอานที่ชัดเจน นะครับซึ่งเราศึกษาให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติต้องจงมั่นใจนะครับว่าถ้าเรารักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามท่านนบี นะครับแล้วถ้ารักนบีทำยังไงอะนะครับ ท่านนบีบอกมันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนี ใครก็ตามที่ฟื้นฟูซุนนะห์ของฉันแบบฉบับของฉันเนี่ยฟะกอดอะฮับบะนีเท่ากับเขาผู้นั้นเนี่ยรักฉัน นี่คือคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ถ้าเรารักนบีก็ต้องฟื้นฟูซุนนะห์ปฏิบัติซุนนะห์ปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีในทุกเรื่องแล้วก็ละทิ้งในสิ่งที่เป็นบิดอะห์ในสิ่งที่เป็นชิริกในสิ่งที่เป็นการต่อเติมในสิ่งที่ท่านนบีไม่ได้ทำในเรื่องอิบาดะห์นั่นแหละ นะครับ อย่าไปสนใจใครจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ปู่ย่าตายายเราทำมาคนตั้งเยอะตั้งแยะเขาทำกันก็ปล่อยเข้าไป นะใครทำคนนั้นต้องรับผิดชอบ นะครับคนไหนทำคนนั้นต้องรับผิดชอบวันข้างหน้าถ้าเราโดนสอบสวนแล้วเราจะไปอ้างคนอื่นมารับผิดชอบร่วมกับเรานั้นมันทำไม่ได้ เราต้องโดนอยู่แล้วนะครับ นั่นสิ่งเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลห้ามเอาไว้แล้วเพราะนั้นรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีรักท่านนบีฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีนะครับแล้วเราจะอยู่รอดปลอดภัยที่ดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮฺบอกอีกนะครับใน สุเราะห์เดียวกันนะครับอัลลอฮฺบอกว่ามานิสดาฟะอินนามายะฮตะดีลินัฟซินะผู้ใดได้พบกับแนวทางถูกต้อง ใครก็ตามที่ได้พบกับแนวทางถูกต้องเนี่ยนะครับแท้จริงเขาจะอยู่ในทางนั้นเพื่อตัวของเขาเอง นะ ใครที่ได้พบแนวทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูประทานแนวทางที่ถูกต้องให้กับแล้วเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ในแนวทางนั้นเพื่อตัวเอง พี่น้องเราขอดุอาทุกวันนะครับในละหมาดอิฮดินัสซิรอฏอลมุสตะกีมขอพระองค์ได้โปรดนำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิด นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูก็รับดุอาประทานแนวทางที่ถูกต้องมาให้นะ ก็คือแนวทางตามอัลกุรอานแล้วก็ตามซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราก็รับมันมาปฏิบัติ นะครับสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่แนวทางของที่รอซูลปฏิบัติไว้เราก็ตัดทิ้งไป นะครับ โดยเฉพาะพิธีกรรมอะไรต่างๆที่ไม่มีหลักฐานมาจากอัลลอฮ์และก็รอซูลนะครับรอซูลบอกนะครับว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมใครก็ตามที่เลียนแบบชนกลุ่มใดเนี่ยเขาก็จะเป็นชนกลุ่มนั้น เราเลียนแบบการทำบุญขึ้นบ้านใหม่การทำบุญวันเกิดการนู่นการนี่นะหรือการทำบุญครบรอบวันตายอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้มันเป็นการเลียนแบบคนต่างศาสนิกที่เขาปฏิบัติเอาไว้ ถ้าเราไปเลียนแบบเขาแต่เอาเนื้อหาของเราใส่เข้าไปเท่ากับว่าเรากำลังประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาในศาสนาของอิสลามแล้ว มันก็เป็นการผิดอยู่ดีนะครับอัลลอฮ์จึงได้บอกว่าผู้ใดได้พบกับแนวทางที่ถูกต้องแท้จริงเขาจะอยู่ในแนวทางนั้น เพื่อตัวเขาเอง นะครับ <coughs> วะมันดัลละฟะอินนามายดุลลุอะลัยฮานะและผู้ใดก็ตามที่หลงทางแท้จริงเขาก็จะหลงต่อตัวเขาเอง คนที่หลงทาง ก็คือหาทางที่ถูกต้องไม่เจอนั่นเองหาทางออกไม่เจอนะเดินผิดทางก็ผิดอยู่นั่นแหละนะใครจะเตือนอย่างไรใครจะท้วงติงอย่างไรก็ไม่ฟัง แล้วก็ไม่คิดที่จะปรับปรุงแก้ไข นะก็ใช้ชีวิตไปวันๆจนกระทั่งถึงอายัน อันนี้น่าเป็นห่วงนะครับพี่น้องน่าเป็นห่วงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สติปัญญามาให้คนที่มีความรู้มาชี้แจงให้อัลกุรอานมา มีตั้งหลายภาษาเราสามารถจะศึกษาจนเข้าใจได้แต่ไม่ศึกษาไม่เข้าใจ แต่ข่าวอื่นๆในดุนยาเนี่ยจะข่าวการเมืองนะข่าวกีฬาข่าวเรื่องดาราเนี่ยรู้ละเอียดยิบเลย นะครับรู้ละเอียดยิบทุกอย่างใครเป็นอะไรที่ไหนยังไงรู้หมดนะแต่เรื่องราวในศาสนานี่ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยนะแล้วก็หลงอีกต่างหากอัลลอฮ์บอกและผู้ใดก็ตามที่หลงทางแท้จริงเขาจะหลงต่อตัวเขาเองนะครับวะลาตะซิรวาซิรตุวิสรอุครอและไม่มีผู้แบกภาระคนใดที่จะแบกภาระของผู้อื่นได้ นะไม่มีใครจะมารับบาปมาแบกบาปแทนเราได้ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องคิดให้มากๆพี่น้องนะครับเราต้องดูนะครับว่าอักีดะห์ความเชื่อในอิสลามเนี่ยเราเชื่อถูกต้องตามที่ท่านนบีสอนเอาไว้หรือเปล่า มีเรื่องชิริกเข้ามาเกี่ยวข้องไหม นะครับใครที่ยังแขวนตะกรุดยังแขวนอาซีมายังมี11ปมคาดเอวเนี่ยนะครับตัดทิ้งไปเลยอันนั้นคือการทำชิริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นบาปใหญ่บาปเดียวที่พระองค์จะไม่อภัยให้ นะครับถ้ารู้แล้วไม่ยอมเตาบะห์เนี่ย นะครับคือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับวะมากุนนามุอัซซะบีนะฮัตตา นับอาสรอซูลานะครับอัลลอฮฺบอกว่าเราไม่เคยลงโทษผู้ใดจนกว่าเรานั้นจะแต่งตั้งรอซูลมานะ อัลลอฮ์ไม่ลงโทษนะจนกว่าพระองค์จะแต่งตั้งรอซูลมา ในยุคเราเนี่ยรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสดาท่านสุดท้ายที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งมาหลังจากท่านจะไม่มีใครอีกแล้วแล้วก็บอกได้ว่าอัลยามาอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะนะ รอซูลประกาศนะครับ ในครั้งการทำฮัจญ์ฮัจญะตุลวะดะ ท่านทำฮัจญ์ครั้งสุดท้ายและเป็นครั้งเดียวครั้งสุดท้ายด้วยนะประกาศว่าวันนี้อัลลอฮ์ประกาศว่าเราได้ให้อิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แก่สู่เจ้าแล้ว เป็นศาสนาที่สมบูรณ์ตั้งแต่ 1,400 กว่าปีมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง เราคนในยุคหลังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อเติมเปลี่ยนแปลงหรือไปดัดแปลงหรือไปเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเด็ดขาด วะตะมะตุอะลัยกุมเนียมะตีและเราก็พอใจที่ในและเราก็ได้ให้ความโปรดปรานอย่างครบถ้วนแล้ว กับมวลมนุษยชาติให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อที่จะสนองตอบความต้องการของมนุษย์นะ วะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะและเราก็พอใจที่จะให้อิสลามเนี่ย เป็นศาสนา ที่พวกเรานั้นจะได้ยึดถือปฏิบัตินำไปปฏิบัติ นะครับอันนี้เราจะต้อง ตระหนักให้มากแล้วก็เชื่อมั่นว่าเรานั้นเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหน้าที่น้อมรับพระบัญญัติของอัลเลาะห์แล้วก็ปฏิบัติตามเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อเติมเสริมแต่งหรือจะไปเพิ่มเติมในศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไปทำพิธีกรรมอะไรต่างๆนะครับตามศาสนิกอื่นเขา นะครับจุดยืนจะต้องชัดเจนนะครับพี่น้อง ในจุดยืนเหมือนที่เรายึดถือปฏิบัติกันที่มัสยิดแห่งนี้ล่ะต้องชัดเจนนะครับ ทั้งนี้เพื่อเรานั้นจะได้ กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของผู้ศรัทธาผู้ที่มีอีมานนะที่แท้จริงเป็นผู้ที่มีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้เราทั้งหลายนั้นได้ทบทวนนะครับได้ตระหนักให้มากนะครับว่าการดำเนินชีวิตของเราที่ผ่านมานั้นมันเป็นเช่นไรมันมีสิ่งใดบ้างไหมที่มันผิดพลาดไปในชีวิตนะครับถ้าพบก็ให้ปรับปรุงแก้ไข นะครับอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนาตูมิรเราะห์มะติลลาห์มุฮัมมัดจงประกาศเถอะ บรรดาบ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลาย บ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลาย ที่ก้าวพลาดที่อาธรรมต่อตัวเอง นะ ที่กระทำความผิดที่กระทำบาปไปแล้วเนี่ยนะครับลาตักนาตูมิรเราะห์มะติลลาห์พวกเจ้าอย่าได้ท้อแท้ อย่าได้หมดหวังในพระเมตตาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอา ถ้าจริงพระองค์จะอภัยโทษให้กับพวกเจ้าในทั้งหมด ถ้าสำนึกผิดจริงๆแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาบะห์นะครับแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกับการทำความดีนะอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องแล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อย่าย้อนกลับไปทำความผิดเช่นเดิมอีกอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงเมตตา นี่คือ พระบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปศึกษาเราก็จะรู้ว่า ไม่มี พระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และพระองค์ก็เป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้แม้กระทั่งโอกาสของเราก่อนที่เราจะจบชีวิตไป แต่เมื่อใดก็ตามที่วาระสุดท้ายของเรามาถึง นะครับเวลาสุดท้ายของเรามาถึงที่จะต้องจากดุนยานี้ไปแล้วเนี่ย วิญญาณมาถึงลูกกระเดือกแล้วเนี่ย วันนั้นเวลานั้นณเวลานั้นคือเวลาแห่งการเตาบะห์มันประตูแห่งการเตาบะห์ปิดลงแล้ว เราไม่สามารถที่จะขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้แล้วเพราะประตูแห่งการเตาบะห์นั้นปิดลง เวลาเราดีๆอยู่มีสุขภาพแข็งแรงเราไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องตระหนักให้มากแล้วก็ต้องระมัดระวัง นะครับ อย่างไรก็ตามครับขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ทบทวนนะครับทบทวนกับเวลาที่เรายังเหลืออยู่นี่นะจะอีกมากหรือน้อยก็แล้วแต่เราไม่สามารถที่ จะไปล่วงรู้ได้ นะครับแต่ที่เรามั่นใจแล้วก็รู้ได้ก็คือว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงแล้วเนี่ยเราจะผัดเวลาไปสักนาที2นาทีก็ไม่อาจที่จะทำได้ นะครับ หลายคนนะครับต้องจบชีวิตอย่างกระทันหัน เราก็เคยพบเคยเห็นเคยเจอกันมาแล้ว นะครับแล้วถามว่าไอ้ภารกิจที่เขายังทำไม่หมดนะคืออะไร นะครับ บางทีเราเคยพูดเคยคุยเคยสอบถามกันหลายคนว่าในบั้นปลายสุดท้ายชีวิตของคุณเนี่ยนะครับคุณอยากอยู่แบบไหนอยากจะทำอะไร หลายคนก็บอกว่าถ้าฉันเกษียณเนี่ยฉันก็จะไปหาบ้านเล็กๆอยู่สักหลังหนึ่งอยู่กับธรรมชาติอยู่กับทะเลอยู่กับน้ำตกอยู่กับภูเขามีบ้านหลังเล็กๆอยู่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกต้นไม้อะไรต่างๆชีวิตจะได้ไม่มีปัญหาสภาพแวดล้อมที่ดี นะอันนี้คือวิธีคิดความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่น้อยคนนั้นเลยที่จะบอกว่าอยากจะไปหาที่อยู่ที่สามารถจะไปละหมาดมัสยิดได้เดินไปละหมาดที่มัสยิดได้ ไปอ่านอัลกุรอานไปถือศีลอดนะแล้วก็ให้มีการบริจาคมีการศึกษาอิสลาม น้อยคนนักที่จะออกมาแนวนี้ เพราะอะไรเพราะเวลาหนุ่มๆเวลาสุขภาพที่ดีก็ไม่เคยมามัสยิดเลย ไม่เคยใส่ใจเรื่องราวของศาสนาเลยทำแต่ธุรกิจทำแต่เรื่องค้าเรื่องขาย ไม่มีเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ทุกอย่างทุ่มเทให้กับดุนยาหมด พอไม่ไหวแล้วเกษียณแล้วเนี่ย ก็ยังหนีห่างจากมัสยิดอีกนะครับ แทนที่จะคิดว่าโอเคเราจะต้องเตรียมตัวนะครับไปสู่อาลัมบารซักเตรียมตัวไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่ผิดที่พลาดที่ผ่านมาเรางดเว้นเราละทิ้งเราละเลยเอาไว้เยอะ ขอให้เราใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ย นะในการแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองแล้วก็ปฏิบัติอามัลต่างๆที่เราทิ้งเอาไว้ นะครับเพื่อเราจะได้กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพ ผู้ศรัทธาที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เป็นข้อคิดขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ตระหนักให้มากนะครับว่า เราอยู่ในดุนยาเนี่ยเราอยู่แค่ชั่วขณะเวลาหนึ่งเท่านั้น นะครับเราไม่ได้อยู่ตลอดไป อะไรที่มันไม่ได้อย่างใจเรา เราก็ปล่อยผ่านมันไปบ้างนะสิ่งที่เราขอดุอาแล้วเรายังไม่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเตรียมไว้ให้ในวันอาคิเราะห์นะครับอันเดียวเท่านั้นเองขอให้เรามีจุดยืนที่มั่นคงแล้วก็มีศรัทธาที่เข้มแข็งแล้วก็ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆตามที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ เพื่อเป็นการสนองตอบพระบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการตอบรับอัลลอฮฺและก็รอซูลทั้งนี้จนกว่าชีวิตเรานั้นจะจบจากโลกดุนยานี้ไปฝากพี่น้องทีนี้ครับอะกูลูกอลิฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันตัยยิบันบารักัมฟีฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮ์อินอัฮซะนัลหะดีษกิตาบัลลอฮ์ วะค็อยรัลฮัดญิฮัดญิมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะชัรรัลอุมูรมุฮดะซาตุฮาวะกุลบิดอะตินฎอลาละห์ วะอะลัยกุมบิลญะมาอะฮ์ฟะอินนะยัลลอฮิมะอัลญะมาอะฮ์วะมันชัสซะชัสซะฟินนาร์อินนัลลอฮุมะลาอิกะตุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วัรฎัลลอฮุมะอานิลอัรบะติลคุลฟาอิรรอชิดีนวะอันอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนวะอานิตตาบิอีนตาบิฮิมบิอิห์ซานินอิลายามิดดีนวะอันนามะฮุมบิอัฟวิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมิรอาดาอัดดีน วะอัลฮาซัลบะลาอามินันมุตมะอินนะวะซาอิเราะบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรุกุมวัชกุรูอะลานิอะมิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูนอะกีมิศศอลาฮ์